รื่องก็เริ่มที่ดาซาหนึ่งในสุดยอดนักแม่นปืนที่ดีที่สุดในโลกที่เธอนั้นก็เป็นมือปืนรับจ้างที่กำลังจะสังหารเหยื่อจากการเล็งยิงจากระยะไกลและหลังที่นางเอกเธอก็ทำการฆ่าบิดจ็อบตามหมายสั่งที่เธอนั้นได้รับมอบหมายมาได้สำเร็จก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เลวีซึ่งวันนี้เองเขาก็ถูกเรียกให้เข้าไปรายงานตัวที่ค่ายเพดิตันฐานนาวิกโยธินเขตปกครองของรัฐบาลกลางก่อนที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขาก็จะพูดคุยกับเลวีพระเอกของเรื่องนี้แบบเป็นการส่วนตัวว่าคุณก็คือพลแม่นปืนขั้นเทพที่มีสถิติการฆ่าปิดจ็อบศัตรูมากกว่าหนึ่งร้อยสิบสามศพ ซึ่งหลังที่พระเอกเขาก็ได้เกษียณจากกองทัพก่อนที่จะไปรับจ้างให้กับพวกเอกชนซึ่งครั้งนี้เขาก็ได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ ให้กลับมาทำหน้าที่สำคัญให้กับกองทัพอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เดือนกันยายน ซึ่งหลังที่พระเอกเขาก็ถูกวางยาสลบก่อนที่ถูกส่งตัวนั่งเครื่องบินของกองทัพและหลังที่เขาก็ได้ยืนยันตัวตนด้วยระบบไมโอเมตริกเรียบร้อยแล้วพระเอกเขาก็ต้องทำการกระโดดร่มลงไปที่ด้านล่างแถมยังต้องเดินขึ้นเหนือไปอีกสามสิบแปดกิโลเพราะตำแหน่งที่เขาจะมุ่งหน้าไปนั้นมันก็เป็นสถานที่ความลับสุดยอดแม้แต่กระทั่งตัวของเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กองทัพก็ส่งเขามายังสถานที่แห่งไหน และทันทีที่เขาก็กระโดดร่มลงมาที่พื้นที่ด้านล่างจนปลอดภัยแล้วพระเอกเขาก็ต้องออกเดินเท้าต่อพร้อมกับปีนป่ายผาสูงเพื่อจะมุ่งหน้าไปตามพิกัดที่เขาได้รับมอบหมายมาก่อนที่เขาจะได้เจอกับแจสเปอร์ดีจากหน่วยคอมมานโดนาวิกโยธินอังกฤษหรือเรียกสั้นว่า เจ ดี ก่อนที่ เจ ดี จะพูดบอกกับพระเอกไปว่าเขาก็ประจำการอยู่ที่นี่มานานหนึ่งปีเต็มแล้วและวันนี้มันก็เป็นวันที่เขาก็ส่งนายมาเปลี่ยนกะกับฉัน ก่อนที่ เจ ดี จะพูดเล่าบอกต่อว่าฉันก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานที่ที่พวกเราอยู่มันก็อยู่ที่ประเทศไหน พร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไปว่าสิ่งที่ฉันรู้มันก็มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือนายต้องอยู่ที่หอสังเกตการณ์ฝั่งตะวันตกไปนานอีกสามร้อยหกสิบห้าวัน ซึ่งสถานที่นี้มันก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์และก็มีเครื่องปั่นไฟพร้อมกับระบบกรองน้ำฝนเพื่อให้นายก็สามารถดำรงชีพแต่อาหารนายก็ต้องออกล่าสัตว์ป่าที่อยู่ภายในพื้นที่แถบนี้ก่อนที่เจดีพูดบอกต่อว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็คือพื้นที่หอคอยฝั่งตะวันออกแต่นายก็ห้ามติดต่ออีกฝั่งนึงไม่นั้นขาด เราทั้งสองเขตแดนมันก็ถูกฝังทุ่นระเบิดเอาไว้จำนวนมากและที่นั่นมันก็จะมีคนเหมือนกับพวกเราที่คอยสังเกตการณ์สิ่งที่อยู่รอบๆพื้นที่แห่งนี้และบริเวณพื้นที่รอบๆหอคอยของเรานั้นมันก็มีปืนกลที่ถูกติดตั้งเอาไว้ ในทุกๆระยะหกร้อยเมตรและสิ่งที่นายต้องคอยทำเป็นประจำทุกเดือนนั่นก็คือการวิทยุติดต่อกลับฐานเพื่อรายงานความเรียบร้อยในทุกๆสามสิบวันและสถานที่ที่เรากำลังยืนดูจากที่สูงอยู่ในตอนนี้ เหมือนก็ถูกเรียกต่อๆกันซึ่งที่นี่เหมือนก็มีมีทั้งคลื่นสัญญาณมือถือไม่มีทั้งสัญญาณวิทยุจะมีก็เพียงแต่ปุ่มฉุกเฉินเหมือนก็ได้ใช้สัญญาณวิทยุคลื่นสั้นแบบที่นายจะต้องใช้รายงานตัวทุกเดือน และสถานที่ทั้งสองฝั่งนี้มันก็ถูกปิดเป็นความลับตั้งแต่ปลายสงครามโลกครั้งที่สองเพราะพวกเขาก็จัดตั้งพันธมิตรขึ้นเพื่อเก็บเรื่องทั้งหมดนี้เอาไว้ซึ่งทุกๆปีมันก็จะมีการส่งตัวแทนจากชาติตะวันตกหนึ่งคนและฝั่งชาติตะวันออกอีกหนึ่งคนเพื่อมาคอยลาดตระเวนขอบโกรในฝั่งตะวันตกและก็ตะวันออกและพวกเขาก็แอบจับมือกันทำงานเรื่องนี้มาตลอดช่วงเจ็ดสิบห้าปีที่ผ่านมาเพราะสิ่งที่อยู่ด้านล่างนั้นมันก็มีสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่ามนุษย์ลวงเปล่าหรือ Hollow Man ซึ่งมันก็ไม่มีใครเคยรู้ว่ามันก็คือตัวอะไรกันแน่ และในปลายยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ที่พวกเขาก็เคยส่งทหารไปถึงสามกองพัน และก็มีทหารม้าทั้งหมด สองพันสี่ร้อย นายที่พวกเขาต่างก็ถูกฆ่าปิดจ็อบจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็เลยส่งคนอย่างพวกเราให้มาทำหน้าที่ที่นี่แทนที่จะกำจัดมันแต่ให้เป็นการเฝ้าระวังกักมันเอาไว้ในพื้นที่ช่องแคบแห่งนี้และที่นี่มันก็เปรียบเสมือนกับประตูนรกส่วนพวกเราก็เป็นยามที่คอยเฝ้าประตูนี้และทั้งหมดนี่ล่ะที่คนอย่างพวกเราก็คอยถ่ายทอดและเล่าต่อๆกันมาก่อนที่เช้าวันต่อมาทันทีที่เจดีเขาก็จะได้กลับบ้านแต่ในจังหวะที่เขาก็กำลังจะปีนเชือกขึ้นไปบนหอท้ายที่สุดแล้วทางด้านเจดี เขาก็กลับถูกฆ่าทิ้งก่อนที่โยนร่างของเขาให้ล่วงตกลงไปในป่าลึกเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจการปลดประจำการทหารทุกคนที่ถูกส่งมาที่พื้นที่ลับแห่งนี้ และมันก็จะได้เป็นความลับสุดยอดต่อไป และหลังที่เวลาผ่านไปนานนับเดือนตอนนี้พระเอกเขาก็เริ่มปรับตัวพร้อมกับปลูกพืชผักเอาไว้กินเองและด้วยความสงสัยเขาก็เลยตัดสินใจที่ใช้กล้องส่องทางไกลทำการส่องดูคนแบบเขาอีกฟากหนึ่งที่อยู่ที่ฝั่งตะวันตก และทันทีที่เขาเห็นหญิงสาวที่หุ่นเหมือนกับนางแบบที่กำลังยืนตัดฟืนอยู่มันก็เลยทำให้เขาก็ถึงกับผงะและก็ต้องรีบถอยห่างกล้องส่องทางไกลนี้ก่อนที่คืนวันเดียวกันนี้เองหลังที่เขาก็อดใจไม่ไหว ที่ทำการส่องดูหน้าของเธออีกครั้งก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เดือนพฤศจิกายนซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งของพระเอกคนเดียวเท่านั้นที่ชอบทำการแอบส่องดูแต่ทางด้านนางเอกเธอก็ทำเช่นเดียวกันก่อนที่เธอนั้นก็จะคิดทำอะไรบางอย่างโดยการยิงปืนขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับเขียนข้อความบางอย่างเพื่อถามชื่อของพระเอกก่อนที่พระเอกนั้นก็จะเขียนตอบกลับเธอไปว่าพวกเขาก็ห้ามไม่ให้พวกเราติดต่อหรือสื่อสารกันแต่ทางด้านนางเอกนั้นเธอก็ไม่สนใจเราก็ทำการเขียนชื่อของเธอ และพูดบอกกับพระเอกไป ว่าวันนี้เหมือนก็เป็นวันเกิดของเธอนะเพราะฉะนั้นฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำก่อนที่โชว์หน้าสวยๆยื่นให้กับพระเอกดูผ่านกล้องส่องทางไกล ซึ่งนั่นมันจะทำให้พระเอกก็เลยยอมเขียนบอกชื่อของเขา พร้อมกับดื่มอวยพรวันเกิดให้กับนางเอกและคืนนี้มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นระหว่างความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ทำให้ตลอดทั้งคืนนี้พวกเขาต่างก็เขียนโต้ตอบกันไปมาและมันก็ดูเหมือนกับว่าในระหว่างที่พวกเขาก็กำลังหยอกล้อพร้อมกับเปิดเสียงเพลงจนมันก็ดังลั่น จนในที่สุดมันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่กำลังปีนขึ้นมาบนหน้าผาและทันทีที่พระเอกเห็นตัวของพวกมันเขาก็ต้องตกใจก่อนที่ทำการเล็งยิงใส่ไปที่พวกมันจนทุ่นระเบิดที่ถูกติดตั้งเอาไว้แถวนั้นมันก็เริ่มทำงานพอเห็นแบบนี้จึงทำให้ฝั่งนางเอกเธอก็รีบใช้ปืนกลของเธอช่วยพระเอกยิงกระหน่ำใส่พวกมันทุกตัวแต่ทว่ามันก็กลับมีตัวหนึ่งที่หลุดขึ้นมาจนถึงหน้าหอคอยของนางเอกก่อนที่เธอนั้นจะรัวกระหน่ำยิงใส่มันซึ่งนั่นมันจะทำให้พระเอกเขาก็เลยช่วยเล็งยิงพวกมันจากระยะไกล จากฝั่งหอคอยของเขาซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกันนำยิงพวกมันจากคนละด้านรัวกระหน่ำติดต่อกันเป็นทางยาวแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าด้วยแรงระเบิดก่อนหน้านี้มันก็จะทำให้นางเอกนั้นเธอก็จะได้รับบาดเจ็บก่อนที่เช้าวันต่อมาในจังหวะที่พวกเขาทั้งคู่ก็ลงมาซ่อมแซมพร้อมกับติดตั้งทุ่นระเบิดเพิ่มซึ่งในจังหวะเดียวกันนี้เองจู่ๆมันก็มีโดรนสำรวจบินพุ่งตรงขึ้นมาจากช่องแคบนี้จนทางด้านพระเอกเขาก็รู้สึกสงสัยก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เดือนธันวาคมในคืนวันคริสต์มาส ที่ตอนนี้หิมะเหมือนก็กำลังตกโปรยปลายจึงทำให้พระเอกเขาก็เลยเขียนอวยพรพร้อมกับปั้นตุ๊กตาหิมะเป็นของขวัญให้กับเธอซึ่งความสัมพันธ์กับพวกทั้งคู่นั้นมันก็ค่อยๆพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆและพอมาถึงวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ทางด้านนางเอกเธอก็เลยเขียนข้อความพูดบอกกับพระเอกไปว่าฉันก็อยากให้คุณมาอยู่ข้างๆฉันเพราะตอนนี้เธอก็เริ่มคิดถึงพ่อ ก่อนที่นั่งร้องไห้ตามลำพัง จึงทำให้เช้าวันต่อมาพระเอกเขาก็เลยคิดทำอะไรบางอย่างก่อนที่เข้าไปในคลังแสงของเขาเพื่อทำการดัดแปลงอาวุธก่อนที่ตัวของพระเอกก็ทำการยิงจรวดที่ติดตั้งเชือกยาวเอาไว้พร้อมกับพุ่งตรงไปที่หอคอยฝั่งที่นางเอกอยู่ซึ่งพอเห็นแบบนี้จึงทำให้นางเอกเธอก็ถึงกับยิ้มเพราะเธอก็รู้ทันทีว่าทางฝั่งของพระเอกเขาก็คิดจะปีนมาหาเธอก่อนที่พระเอกนั้นก็จะเขียนข้อความพูดบอกกับเธอเอาไว้ว่าคืนนี้พวกเรามาดินเนอร์ด้วยกันเถอะนะ ก่อนที่เขาก็จะทำการเก็บดอกไม้พร้อมกับทำช่อสวยๆและตัดสินใจที่โรยตัวจากฝั่งของเขาเพื่อมุ่งหน้าไปหานางเอกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่บ้าระห่ำมากเพื่อจะได้มาหาสาวสวยที่เขานั้นก็อยากเจอมากที่สุดและหลังที่นางเอกก็สั่งให้เขาทำการอาบน้ำแต่งตัวพร้อมกับหาชุดมาให้เขาเปลี่ยน ก่อนที่มื้อเย็นของค่ำคืนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็จะนั่งดินเนอร์ร่วมวง และพอนางเอกรู้ว่าทางด้านพระเอกเขาก็เป็นมือปืนสังหารคนจากระยะไกลที่ติดท็อปห้าของโลกที่สามารถฆ่าคนได้จากระยะ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรพอได้ยินแบบนี้เธอก็รู้สึกทึ่งก่อนที่ค่ำคืนวันนี้วันนี้เองนางเอกก็โชว์อีกด้านหนึ่งนอกจากการเป็นนักฆ่าให้กับพระเอกได้เห็นนั่นก็คือการเต้นรำก่อนที่ค่ำคืนนี้พวกเขาทั้งคู่จากสองเขตแดนต่างก็ตัดสินใจที่เปิดศึกจุกดุยกันภายในหอคอยของนางเอกก่อนที่เช้าวันต่อมาในขณะที่พระเอกก็กำลังโรยตัวกลับฐานของเขาแต่ในที่สุดมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อมันก็มีไอ้ตัวประหลาดที่ปีนกำแพงขึ้นมาจนทุ่นระเบิดฝั่งพระเอกนั้นมันก็ทำงานจนเชือกมันก็เกิดขาดพอเห็นแบบนี้จึงทำให้นางเอกก็เลยรีบวิ่งไปเอาอาวุธพร้อมกับร่มชูชีพก่อนที่ตัดสินใจกระโดดลงไปที่ด้านล่างโกรกโดยไม่มีความกลัวความอันตรายที่กำลังรอพวกเขาอยู่ที่ด้านล่างแต่อย่างใด และหลังที่นางเอกก็ตกลงสู่ลำธารเธอก็รีบออกตามหาพระเอกต่อส่วนตอนนี้หลังที่พระเอกเขาก็ห้อยติดอยู่กับต้นไม้และทันทีที่เขาได้สติและพบกับสัตว์ประหลาดบางอย่างที่อยู่ที่ด้านล่างที่มันก็คล้ายกับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนและไหนจะเจอกับต้นไม้กินคน ที่กำลังจะกลืนกินร่างของเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วทางด้านนางเอกเธอก็สามารถเข้ามาช่วยเขาได้ทันเวลาและหลังที่พวกเขาค่อยๆเริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆด้านล่างนี้พวกเขาก็กลับเจอควันบางอย่างพร้อมกับพวกปีศาจที่กำลังขี่ม้าที่กำลังออกไล่ล่าพวกเขาทั้งสองคนและหลังที่พวกเขาก็ช่วยกันฆ่ามันจนตายไปตัวหนึ่ง ก่อนที่จะพบว่าพวกสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่ด้านล่างนี้พวกมันก็สวมใส่ชุดทหารอเมริกันโบราณที่มันก็เป็นเครื่องแบบที่มาจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหมือนกับที่เจดีเคยพูดเล่าให้ฟังว่าคนพวกนี้ก็คือกองพันทหารม้าที่หายสาบสูญไปนานมากกว่า แปดสิบ ปี ซึ่งสถานที่ที่ด้านล่างนี้มันก็น่ากลัวเกินกว่าจะบรรยายเหมือนกับว่ามันก็เป็นโลกระหว่างคนเป็นกับคนตายแถมยังมีถนนสายรกร้างที่เต็มไปด้วยบ้านและซากปรักหักพังแถมยังถูกปกคลุมด้วยควันปริศนา และพอพระเอกตัดสินใจเดินเข้ามาดูที่ด้านในโบสถ์เขาก็กลับพบกับโครงกระดูกจำนวนมากที่นอนตายอยู่ที่เก้าอี้พร้อมกับเห็นไซยาไนด์วางอยู่ข้างตัวของคนตายเหมือนจะทำให้คนทั้งคู่ต่างก็เลยสงสัยว่ามันก็มีอะไรที่น่ากลัวกว่าความตายที่ทำให้คนเหล่านี้เลือกตัดสินใจที่จบชีวิตของพวกเขาก่อนที่ทันใดนั้นเหมือนจะมีตัวอะไรบางอย่างบุกเข้ามาโจมตีพวกเขาจากทุกทิศทุกทาง และทันทีที่พวกเขาทั้งคู่ก็สามารถรอดตายมาได้ พวกเขาก็วิ่งมาเจอกับประตูทางเข้าที่อยู่ระหว่างช่องแคบของภูเขานี้และหลังที่พวกเขาก็เดินเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็ได้พบกับห้องทดลองลับก่อนที่จะเห็นว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก พื้นที่แถบนี้มันก็เป็นพื้นที่ลับสุดยอดจากการร่วมมือกันของชาติต่างๆทั้งดินแดนตะวันตกและก็ดินแดนฝั่งตะวันออกซึ่งในตอนนั้นประเทศมหาอำนาจต่างก็พยายามคิดค้นและก็พัฒนาขีปนาวุธชีวะทางเคมีที่มันก็มีพลังทำลายล้างสูงแต่ทว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของสารพิษจากอาวุธชีวภาพจึงทำให้กลุ่มนักวิจัยต่างก็ได้พยายามควบคุมสารพิษนี้เพื่อไม่ให้หลุดออกไปในพื้นที่ที่ด้านนอกซึ่งนั่นมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างมันก็เกิดการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ทางพันธุกรรมรวมถึงสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างนี้จึงทำให้ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ก็ได้รวมตัวกับพืชหรือแม้แต่สัตว์หรือแมลงซึ่งถ้าหากเกิดการติดเชื้อการกลายพันธุ์นี้มันจะเริ่มขึ้นภายในห้าวันก่อนที่พวกเขาจะได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำงานให้แก่กองทัพแต่เป็นหน่วยงานลับสุดยอดที่ต้องการเอาข้อมูลพวกนี้ออกไปทำการวิจัยที่มีชื่อว่าองค์การดักเลตเป็นองค์กรที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานวิจัยพันธุกรรมและโดรนที่พระเอกเห็นก่อนหน้านี้มันก็เข้ามาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่อยู่ด้านล่างเพื่อหวังที่จะสร้างสุดยอดทางการทหาร และการที่คนเหล่านั้นส่งพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อมาคุ้มครองความลับให้กับพวกเขาพอรู้แบบนี้พวกทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจที่ทำอะไรบางอย่างโดยคิดที่ทำลายทุกอย่างที่ด้านล่างนี้ให้มันสิ้นซาก แต่ทันทีที่พวกเขากลับออกมาที่ด้านนอกนางเอกเธอก็ถูกทหารม้าทำการลากร่างของเธอนั้นออกไปตามทาง และในจังหวะที่เธอก็กำลังจะจนมุมพระเอกเขาก็โผล่มาก่อนที่ทำการฆ่าปีศาจทหารตัวนี้ทิ้งและหลังจากที่ตัวของเขาก็พาเธอมาดูรังของพวกมันที่ถูกสารปนเปื้อนทางชีวเคมีสร้างและทำให้พวกมันมีสภาพอย่างที่เห็นและทันทีที่พวกเขาก็เจอกับรถจี๊ปเก่าคันหนึ่งพวกเขาก็เลยคิดที่ขับมันเพื่อออกไปจากช่องเขามรณะนี้แต่ก็แน่นอนล่ะที่ระหว่างทางมันจะเต็มไปด้วยผู้ที่ติดเชื้อที่กำลังออกไล่ล่าพวกเขาอยู่และหลังที่พวกเขาก็สามารถใช้วินที่ด้านหน้ารถจี๊ปค่อยๆดึงรถพร้อมกับพวกเขากลับขึ้นมาที่ด้านบนหอคอยได้สำเร็จทางด้านพระเอกเขาก็พูดบอกกับนางเอกไปว่าหลังจากห้าวันนี้ผู้เราก็ต้องคอยสังเกตการณ์ว่าพวกเราทั้งคู่นั้นก็จะติดเชื้อและกลายร่างเป็นเหมือนกับพวกที่อยู่ด้านล่างหรือเปล่าและถ้าหากเรายังไม่ตายเราก็จะช่วยกันจบเรื่องทั้งหมดนี้ และพอพระเอกกลับมาถึงหอคอยของเขาเขาก็กลับได้รับคำสั่งใหม่ไว้เขาก็จัดการฆ่าปิดจ็อบนางเอกทิ้งซะเพราะตอนนี้พวกเขาก็ถูกจับได้แล้วว่าก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ด้านล่างพอพระเอกรู้แบบนี้จึงทำให้เช้าวันต่อมาทางฝั่งเจ๊ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของงานวิจัยลับนี้เธอกับทีมสังหารเอกชนที่เธอนั้นจ้างมาก็ทำการบินตรงมาที่หอคอยฝั่งของพระเอกเพื่อหวังจะทำการฆ่าปิดจ็อบพวกเขาทั้งคู่ทิ้งซึ่งนั่นมันจะทำให้พวกทั้งคู่ก็ต้องพยายามต่อสู้เพื่อหาทางเอาชีวิตรอดและด้วยทักษะการยิงปืนขั้นเทพจากระยะไกลของพวกเขาจึงทำให้พวกเขาก็เลยต้องเล็งยิงเครื่องพรางตัวจากระยะไกลเพื่อหวังทำลายช่องแคบมรณะนี้ด้วยคำสั่งทำลายฉุกเฉินที่ถูกตั้งค่าระบบเอาไว้และในจังหวะที่เจ๊ใหญ่เธอก็กำลังจะบินหนีแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยแรงระเบิดของขีปนาวุธลูกสุดท้ายที่ถูกติดตั้งเอาไว้มาตั้งแต่แรกมันก็ระเบิดบึ้มร้องกับทำลายทุกสิ่งอย่างที่อยู่ด้านล่างนี้ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงฮอของเจ๊ด้วยเช่นเดียวกันและหลังที่พระเอกเขาก็ถูกแรงปะทะของระเบิดจนตัวของเขาก็ร่วงตกลงมาที่ด้านล่างของแม่น้ำส่วนตอนนี้ทางด้านของนางเอกที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งหลังที่เธอก็นั่งรอพระเอกมานานอยู่หลายวันแต่ทว่าเธอก็กลับไม่พบวี่แววของพระเอกแต่อย่างใดและหลังที่นางเอกก็ตัดสินใจกลับออกมาใช้ชีวิตที่ด้านนอกมาทำงานเป็นสาวเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสและทันทีที่เธอได้มีโอกาสเห็นใบหน้าของพระเอกอีกครั้งว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ตายและก็ยังนั่งอยู่ตรงหน้าของเธอเธอก็เลยอดอมยิ้มไม่ได้ก่อนที่พวกเขาจะเดินเข้ามาทักทายกันอีกครั้งพร้อมกับเข้ามาโอบกอดกันด้วยความรักและจบเรื่องราวความวุ่นวายทุกอย่างนี้แบบ happy ending และเรื่องราวของหนัง The Gorge ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ